สวัสดีครับผมบอยครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น Sport นะครับ สี่คูณสี่ นะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับคันนี้ต้องบอกว่ามีการตกแต่งชุดแต่งเพิ่มเติมก็คือชุดแต่งหน้า Raptor แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อเป็นยางแบบออฟโรดด้วยก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้แต่งแล้วจะสวยงามขนาดไหนครับเชิญรับชมครับ Ranger Sport สี่คูณสี่ นะครับเป็นรถกระบะ สี่คูณสี่ ที่ราคาถูกที่สุดในตลาดนะครับนี้นะครับก็คือ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอย่างที่ไปบอกครับคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมก็มีในส่วนของชุดหน้านะครับทำเป็นชุดหน้า Raptor นะครับคันนี้ก็จะคุมโทนเป็นสีดำทั้งหมดนะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยทำสีดำด้านนะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุดครับตรงไฟตรงนี้นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวของกันชนหน้านะครับลูกค้าก็ทำเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับตัวใช้ด้านล่างนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้เป็น แอล อี ดี นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ตัวด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วตัวนี้ก็จะรับกับชุดของกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวของล้อแม็กนะครับก็ทำการเป็นใหม่ นะครับพร้อมกับยางนะครับเป็นสไตล์ออฟโรดล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบยี่สิบนะครับใส่คู่กับยางดินซินตินะครับเป็นยาง all terrain นะครับซีรีส์อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ต้องบอกว่า พอใส่แล้วเนี่ยจะเข้ากับชุดแต่งของตัว Raptor นะครับทำให้รถดู ดีขึ้นหล่อขึ้นมากๆเลยนะครับมาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยจะมีกันสาดนะครับสี่ชิ้นกันสาดตัวนี้ก็จะเป็นอของแท้นะครับของศูนย์ Ford โดยตรงนะครับฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะว่าจะความเข้มเท่าไหร่นะครับ จะมีให้เลือก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวสปอร์ตเนี่ยจะมี กระจกมองข้างกับมือเปิดเนี่ยเป็นสีเทานะครับพร้อมกับตัวกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวนะครับ ตัวรถนะครับจะมีบันไดข้างมาให้นะครับแล้วก็ รุ่นนี้ยังได้ในส่วนของกุญแจ keyless นะครับ ด้านหลังนะครับก็ จะมีบันไดที่เหยียบนะครับ ด้านข้างท้ายกระบะเนี่ยมาให้ทั้งสองฝั่งครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับตัวรถมีกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ ที่เหยียบ บันได กันชนกันชนท้ายนะครับสีเทากาไฟ ครับสีเทาแบบนี้นะครับนี่ ก็ต้องบอกว่าถ้าใครกำลังมองหารถยนต์ สี่คูณสี่ เนี่ยตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะราคาที่ไปบอกครับราคาถูกที่สุดในตลาดบ้านเราตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูด้านในกันนิดนึงนะครับด้านในเนี่ย ตัวรถเนี่ย จะได้เบาะหนังนะครับเบาะหนัง นะครับปรับสูงต่ำได้นะครับไฟหน้านะครับ เปิดปิดอัตโนมัติปรับสูงต่ำของไฟได้นะครับเอามาเปิดให้ดูนิดนึงนะครับแล้วก็กุญแจก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับ push start ที่วางแก้วน้ำคันนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ จะมีสองฝั่งนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมี cruise control นะครับนะ cruise control ให้นะครับตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็ขนาดแปดนิ้วนะครับแล้วก็ หน้าจอตรงกลางนะครับห้าสิบสองนิ้วนะครับ ตัวกระจกมองหลังเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกนะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับปรับอุณหภูมิได้เลยเหมือนแอร์บ้านเลยนะครับ มี wireless charge นะครับที่เสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะครับโหมดการขับขี่มีให้เลือกนะครับหกโหมดนะนี่แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันการพลิกคว่ำเรามีให้นะครับแล้วก็ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed สามารถเล่นแบบ manual ได้ด้วย ยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับตัวรถเองเนี่ยยังมี diff lock นะครับ diff lock ไฟฟ้าด้านหลังให้ด้วยนะครับสำหรับตัว สี่คูณสี่ นะครับต้องบอกว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะได้รถ สี่คูณสี่นะครับไว้ใช้งานนะครับพร้อมกับการตกแต่งนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้กับบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ครับย้ำอีกทีนะศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ